ที่รักคะ ลืมกระเป๋าตังค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะที่รัก ถ้าไม่มีคุณผมจะทำไงเนี่ย
งั้นไว้เจอกันตอนบ่ายนะคะ
ได้จ้ะบ๊ายบายนะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมคุณถึงชอบมากินกาแฟร้านนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญดูเมนูก่อนนะคะ ถ้าเลือกได้ค่อยบอกฉันก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ใจเย็นๆก่อนสิคะ อันนี้ทิชชู่ค่ะ
วันนี้ดูเป็นคนดีจังเลยนะคะ
ฉันก็พยายามไม่เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
ฉันขอโทษค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ อีกไม่นานฉันก็ปิดร้านแล้ว ถ้าคุณอยากได้เพื่อนรับฟังหรือว่าเพื่อนระบาย ฉันเป็นให้ได้นะคะ ฉันก็มีเพื่อนน้อยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
นะคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณก็ต้องการหาคนระบายให้ฟังเหมือนกัน ฉันชื่อเฟิร์สค่ะ
อายค่ะ ฉันชื่ออายค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณไอนั่งทางนี้ก่อนนะคะ จริงเหรอคะเนี่ย อายุคุณก็ยังน้อย มันไม่เร็วไปเหรอคะที่จะเป็นม่าย
ทำยังไงได้ล่ะคะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะ ฉันก็ต้องทำใจยอมรับมัน ว่าแต่คุณมีแฟนหรือว่าแต่งงานหรือยังคะ
ฉันมีแฟนแล้วค่ะ
แล้วแฟนคุณชื่ออะไรอะคะ
ชื่อไตรค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆมันก็แอบจะพูดยากนะคะ ความสัมพันธ์ของฉันกับเขาค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ
เขามีภรรยาแล้ว
นี่คุณรู้ได้ไงคะเนี่ย
อ๋อ ก็เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างซับซ้อน ถ้าเขาไม่มีภรรยาแล้วมันจะมีเรื่องอะไรอีกอะคะ
นั่นสินะคะ
ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ ฉันหมายถึงภรรยาเขาอะค่ะ
อ๋อ ไม่รู้สิคะ ก็ภรรยาเขาทำหน้าที่ไม่ดีเอง อีกอย่างไตเขาก็หล่อมากๆ ตรงสเปคฉันสุดๆไปเลยค่ะ เวลาเขามาหาฉันทั้งทีเนี่ย เขาก็จะคอยซื้อของฝากมาฝากฉันตลอด ฉันก็เลยไม่ได้คิดมากเรื่องภรรยาเขาค่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ คุณ คบกับเขามานานหรือยังคะ
เกือบจะ1 ปีแล้วค่ะ
แล้วคุณรักเขาไหมคะ
รักสิคะ ก็เขาพยายามทำเพื่อฉันมาตลอด ทำไมจะไม่รักล่ะ อันที่จริงวันนี้ฉันก็มีนัดกับเขาตอนบ่ายด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอให้คุณกับเขามีความสุขมากๆนะคะ ส่วนฉันขอตัวก่อนค่ะ พอดีว่าฉันมีธุระสำคัญอะ
งั้นไว้เจอกันใหม่นะคะคุณไอ
ค่ะ ใจคะ
หวาน คุณไปทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็ทำกับข้าวมาให้คุณไงคะ คุณจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกอะ
เอ๊ะ นี่ผมไม่ได้บอกคุณเหรอ ว่าผมต้องไปกินข้าวกับลูกค้า
แล้วแบบนี้จะทำยังไงกับกับข้าวที่หวานมาให้อ่ะ
คุณอยากจะเอาไปทำอะไรมันก็แล้วแต่คุณสิ จะเอาไปให้รปภ.หรือว่าคนไร้บ้านก็ตามใจคุณเลย
แต่ว่าฉันตั้งใจเอามาให้คุณนะ
หวาน เรื่องไร้สาระสักทีเถอะ ออกไปได้แล้วไป ผมมีงานต้องทำอยู่ ผมขอรับสายนี้ก่อน แล้วถ้าผมคุยโทรศัพท์เสร็จอะ หวังว่าผมจะไม่เห็นคุณยืนหัวโดอยู่ตรงนี้แล้วนะ สวัสดีครับ
ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ฮัลโหลหวาน นี่ คุณเอาเอกสารบนโต๊ะไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะคะหวานจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
โถ่ย ผมจะอยู่ทำงานต่อเนี่ย
แต่ว่าปกติแล้วคุณก็กลับบ้านช้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่วันนี้ผมมีธุระที่ต้องออกไปทำไง ผมต้องมาทำเอกสารบ้านนี่ใหม่เนี่ย โอ้ย ไหนวะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่วันนี้เขาแคนเซิลนัดคุณอะ
นั่นสิคะ ฉันอยากเจอเขาอยู่พอดีเลยค่ะ
ว่าแต่ทำไมเขาถึง cancel ล่ะคะ
เขาบอกว่าทำเอกสารหาย ก็เลยต้องทำงานต่อจนเสร็จค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ
นั่นสิคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่คุณชวนฉันออกมาช้อปปิ้ง ไม่งั้นฉันคงเหงาอยู่บ้านแย่เลย
ถ้าอย่างนั้นคุณลองชวนเขาไปทำอาหารแล้วก็เดทที่บ้านดีไหมคะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิคะ ยิ่งเขาโมโหจากงานแล้วมาทานอาหารอร่อยๆเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ ว่าเขาจะอารมณ์ดีขึ้น
จริงด้วยค่ะ
ขอให้ค่ำคืนนี้คุณมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอโทรหาเขาก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันซื้อเค้กมาให้อะค่ะ เผื่อว่าคุณจะไปเดทกันคืนนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอให้พวกคุณมีความสุขกันอย่างดื่มด่ำทั้งคู่เลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ของหวานมาแล้วค่ะ
โหที่รัก นี่มันของโปรดผมเลยนะเนี่ย
งั้นก็กินเยอะๆนะคะ
หืม อร่อยมากเลยที่รัก
ขอให้มีความสุขกับมื้อสุดท้ายนะ
อย่าบอกนะ ว่าคุณได้เค้กมาจาก
ขอให้พวกคุณมีความสุขกันอย่างดื่มด่ำทั้งคู่เลยนะคะ